ยังวนได้อยู่ ดอยบล็อกพี่ดอยบล็อกพี่โอ้ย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 โดนรับแรงเลยนะเนี่ยถ้าอุ้ยอย่ามาแย่งที่ได้ไป อุ้ย
น้องนัทเอ้าฉันซื้อไม่ได้ฉันเป็นเด็กผู้เยาว์
เออว่า อุ้ยลื่นลื่นลื่น ปังนี่ละนี่ละ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นทารอทกับเพื่อนๆกัน เราไปดูความวุ่นวายกันเลยดีกว่า ไปเลย
สรุปก็คือไม่อะไม่ได้ เรามาลุ้นกันดีกว่า เฮ้ยสตาร์ดัตหนึ่งสตาร์ดักอ๋อเขาชื่อสตาร์ดัก เล่นสีด้วยกดเลยด้วย เฮ้ยหน่อยกลับไปเล่น <laughs> แพทริเซียไหม
หนูไม่มีแพทอะพี่
ได้เวลาของฉันละ ดึง อัญเชิญร่างขึ้นมา นี่ใช้ skin นี้ด้วยมา skin ฟรี ดอยเล่นนกไหมเล่นหมอไหมเล่นอะไรดีเล่นตัวนั้นแหละเล่นอะไรก็ได้เล่นเถอะ <laughs> โอ้ย น้อยวะ
ไม่มี skin นี้ได้วยเหรอฉันไม่เคยเห็นของตัวอะไรอ่ะ
แพทริเซียไง
ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อ
หน้าตาแปลก
ของไอ้นี่ของตัว อีผู้อย่างรู้อ่ะ
ๆโอ้ ไม่เคยเห็น
collab ที่เป็น skin มาพร้อมกับเกชา เกชามีขาเดินได้
อ๋อ
มันฉ่ำนะ
อ๋อ แต่ตาดี
อุ้ยใครพูดอะไรเหรอ พี่ว่ามันก็เหล่พอๆกับโทมิเอะอะ โทมิเอะมันดูเหนื่อยๆอะ เหมือนแบบโดนเล่นเยอะเกินไปอะ
ว้าย
วอนทุกคนช่วงนี้หยุดเล่นโทมิเอะกับไอวี่ด่วน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยอย่างเงี้ยแบบ feel นี้เลยแบบตาโทมิเอะคือลอยมากอะ
อ้าวนายปิดไมค์ไหม นายปิดไมค์ทำไม
ใครปิดไมค์
ไม่รู้เดี๋ยวเผื่อเสียงดังก็ปิดดักไว้ก่อน
แต่เกสเสียงดังนะ <laughs>
อ่าดอยปิดไมค์
แกเปิดเพลงฉ่ำเข้าแมปมาแล้วมา ปั่นตรงนี้เลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวพี่หากล่องก่อน อ๋ออยากได้น้ำหอม เกสมาปั่นเร็วข้างในเนี้ย
ปั่นให้ผมไหมครับ
ข้างในเนี้ยมีเครื่องปั่นเครื่องหนึ่งเนี่ย อุ้ยราชาอยู่ตรงนี้
เจ็บ
ส่วนเขาก็อยู่กับฉันเหมือนกัน ดอยเอาไงดีวะ <laughs> ดอยพี่ควรเอายังไงดี เดี๋ยวฮันเขาก็จะมาหาพี่แล้วอีกสักพักหนึ่ง ให้ เอ้า แกไปโดนตีซะแล้ว อยากได้เงินน่ะพี่อยากได้เงินน่ะเราพี่อยากได้เงิน อยากได้เงินเกตมันล้มเกตมันล้มไปแล้วแล้วฮันกำลังมาหาพี่ละ
หนูมีตังค์นิดเดียวอ้าว
นี่ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่มั้ง
เชียร์ก่อนดีกว่า
ได้ เลย วนอีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบอีกสักรอบ ถ้าเน็ตไม่ปิงอะนะ ขออีกสักรอบ โอเคโอเคยังวนได้อยู่ ดอยบล็อกพี่ดอยบล็อกพี่โอ้ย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 โดนรับแรงกระแทกแล้วไม่นะ โอเคโอเคงั้นไอ้นี่พี่ไปเรื่อยๆ <laughs> โดดดีกว่าเกตพี่ต้องการเงิน I need some money ไม่ไหวแล้วเฮ้ยพี่ไม่ดักดีกว่าเขาน่าจะเอาปิดไม้มา ไม่เอามาวนฉ่ำมาตรงเนี้ย <laughs> จุกในนี้แหละ ลอยมาจุกในนี้แหละเรา เขา ปล่อยเขาไปเขาไม่มี skill แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแน่ๆตรงนี้ล่ะตรงนี้ล่ะ ดอยอย่าโดนตีนะ <laughs> ไม่ทันขาดคำ พี่จะจุกตรงนี้ไปเรื่อยๆ พี่ก็จะไม่หยุดจุกตรงนี้ เขาไม่เอากั้นหน้าต่างมาเขาบิงมาปะเนี่ย ตกใจนะเก๊พี่อยากได้เงิน ไม่ไหวแล้วพี่ต้องการดอลฟิน อยากกินเหล้า
โอเคโอเค
ชีวิตขาดเหล้าไม่ได้น่ะ แกฉันจะวนตรงนี้ได้อีกนานเลยนะเนี่ยถ้าอุ้ยอย่ามาแย่งที่ได้ไป อุ้ยบูลลี่อีกแล้ว ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ ดอยเขาไปไหนแล้ววะ
เลิกเลิก
เฮ้ยขอบคุณครับ
ปล่อยปิดไมค์ทำไมอันนี้ไง
อยู่กับหนูเขาไล่หนูอยู่
อุ้ยเขาไล่พี่เขาไล่พี่เราซื้อดอลฟินให้พี่ที
ได้ได้ได้ น้องนัทเอ้าฉันซื้อไม่ได้ฉันเป็นเด็กผู้เยาว์
เออว่าจริงด้วยจริงด้วย เราซื้อน้ำหอมให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะได้ซื้อดอลฟิน
โอ้ยโอ้ยจะ โอเคโอเค
พี่กำลังหาจังหวะจะซื้ออยู่เนี่ยมันซื้อยากอ่ะ อุ้ยมีคนเอาน้ำหอมมาบ้าง <laughs> อุ้ยใครแกล้งฮันน่ะ
หนู
รุนแรงเวอร์ <laughs> โอเคโอเคโอเคพี่ไปหยิบน้ำหอม อุ้ยรุ่นรุ่นรุ่น <laughs> มีคนแกล้งฮันมีคนแกล้งราชาช่วยด้วย อุ้ยแกอยากทำร้ายน้องฉันได้ปะฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะ แกเชื่อพี่ไหมว่าเขาตัวทองมา แกชีวิตเนี้ยเราจะได้อยู่แค่นี้แหละ ชีวิตเราคงอยู่ได้แค่ตรงนี้แหละ อุ้ยแรงมากเอาตัวทองใช้ไปแล้ว อุ้ยพี่เผลอพังไม้พี่เผลอพับไม้ไปแล้ว My God เย้พี่ขอบคุณสำหรับเงินปันผลที่เราให้พี่นะ ได้ตลอดเวลาเลยอะรู้สึกรวยเลยอะ แกฮันไปไหนอะ
เขางอนแล้วอะ
ฮิวดอยฮิวดอยฮิว ตอนนี้เกชาเราโดนยิง และฮันเขาเหมือนจะน้อยพี่ไปแล้ว เราอยากได้ปืนไหมพี่ซื้อให้เราได้นะ อันนี้พี่ซื้อปืนให้อุ้ยมีคนซื้อปืนให้
เดี๋ยวรอยิงเลย ปังนี่ละนี่ละไปละหนีละหนีละ ไม่อยู่แล้วยังไง เฮ้ยเราจะชนะแล้วเนี่ย ฮันเขายังไม่ได้ตีเลยเขายังไม่ได้ล้มเลย จะชนะแล้วนะ จะชนะจริงๆแล้วนะ โอ้ยกดอีโมดรอแล้วนะ รักนะจุ๊บงวงวชนะแล้ว
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกันไหมเอ่ย สนุกกันหรือเปล่า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปลงพรุ่งนี้เลย บ๊ายบาย